ค่ะ ยินดีต้อนรับช่องอีสานโคราชหากินเด้อค่ะ มื้อนี้สาวอยู่พามาเบิกแพะเด้อค่ะทั้งโคราชเพิ่นเลี้ยงหลายเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สาวอยู่กับพาพี่พาน้องมาเบิงเด้อค่ะ พี่น้องมารับชมกับสาวอยู่ค่ะนี่ค่ะ แพะมีราคาเด้อค่ะต้นหนึ่งกับสี่ห้าพันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มาดูความน่ารักของแพะเด้อค่ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ พี่น้อง ทางโคราชเพิ่นเลี้ยงหลายเด้อค่ะ ค่ะก็ขายกิโลละร้อยกว่าบาทคือเนื้อหมูเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ว่าต้นหนึ่งกับสี่ห้าพันเด้อค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ ค่ะ ความน่ารักของเพิ่นเด้อค่ะ พี่น้องมาเบิ่งกับสาวอยู่เด้อค่ะ โคราชเลี้ยงแพะหลายเด้อค่ะ พี่น้อง แต่ว่าเขากินเหยื่อเพิ่นคือกระเฉดเด้อค่ะต้นกระเฉดเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ ต้นอ้วนเด้อค่ะ เขาก็จะทำบ้านเหมือนคนอยู่แล้วค่ะ ให้เขาอยู่เด้อค่ะ พี่น้อง บางคนเพิ่นก็บ่เคยเห็นเด้อค่ะ ทางบ้านสาวยุเลี้ยงหลายเด้อค่ะ แพะค่ะ พี่น้องค่ะ เพราะว่ามันมีราคาเด้อค่ะ ต้นหนึ่งก็เกือบห้าพันเด้อค่ะ พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ ค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะ พี่น้อง เขากินต้นกระเฉดเด้อค่ะ พี่น้อง เห็นใบมันค่ะ แป๊บเดียวหมดเลยเนาะ ค่ะ พี่น้องต้องออกหาทุกมือเด้อค่ะต้นกระเฉดมาให้ เขากินค่ะ พี่น้อง ค่ะ มาเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง ตัวนี้สงสัยทองว่านี่นะ ตัวขาวตัวแม่ตัวผู้ ตัวขาวตัวเมีย ตัวผู้ตัวน้ำตาล อืม เพิ่นว่า ตัวขาวตัวเมียเด้อค่ะ พี่น้อง ตัวผู้ ค่ะ มันก็กินใบกระเฉดสิหมดแล้วเด้อค่ะ กินแป๊บเดียวหมดเด้อค่ะ พี่น้อง ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกับสาวอยู่เด้อค่ะหมูเพิ่นเลี้ยง หลายเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือที่ เพิ่นกินใบมันหมดแล้วค่ะพี่น้องก็เก็บออกมาจากคอกเด้อค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ก้านมันค่ะพี่น้อง ค่ะ เพิ่นกินเห็นใบจนหมดแล้วเนาะใบกินกินได้เร็วเนาะ เพราะว่าเพิ่นกินเห็นใบค่ะพี่น้องดู เขาก็จะทำบ้านเหมือนบ้านคนเขาอยู่แหล้วค่ะพี่น้องเขาก็จะขึ้นไปนอนอยู่คือคนอยู่แหล้วค่ะพี่น้องค่ะค่ะ ดูเขากินเศษใบกระเฉดเด้อค่ะหมดเกลี้ยงเลยค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานโคราชหากินนำเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ เบิ่งแพะกระสาวอยู่เด้อค่ะพี่น้องทางโคราชเลี้ยงหลายเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าต้นหนึ่งก็ห้าพันละค่ะสี่ห้าพันเนาะ ดูเหมือนเขาไม่อิ่มเลยน่ะพี่อ่อน เหมือนเขาไม่อิ่มน่ะ เอาบ้าเมื่อกี้หมดแล้ว อืม เปลืองอาหารเด้อค่ะกินต้นกระเฉดฮะ ค่ะพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ความน่ารักของแพะค่ะ พี่น้อง สาวอยู่กับพามาเบิงแพะเนาะค่ะ พี่น้องเห็นความน่ารักของเพิ่นเนาะค่ะ สีขาวสีน้ำตาลเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สาวอยู่กะ พามาเบิงเนาะค่ะ สาวอยู่ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะคลิปนี้ก็ลากันไปเนาะสวัสดีค่ะ